Take to the forest to collect mushrooms.
เห็ดผึ้งหวานที่เก็บได้วันนี้ แล้วก็มีเห็ดมันปูด้วย เกรดหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ แมกกะตุเลและเห็มมัน วันนี้เก็บเห็ดวันจันทร์ หลังน้องเล่มปีเลิกเรียนเนาะ พี่น้องๆลุงป้านาอาบอกว่า อยากดูแกงเห็ด ทำแกงเห็ดอร่อยกินให้ดูหน่อย เดี๋ยวจัดให้ค่ะ ช่วงนี้วิ่งเก็บเห็ดก่อน หลายดอกอยู่ตรงนี้ 5 ดอก ใบไม้บาง 3 4 5 ดอก ใกล้ๆกันนี่2 ดอก โอ้3กับดอกเล็กด้านขวา ตุมุติมิอยู่ เกตหนึ่งทั้งเบิดพี่น้อง มันบ่มีหนอน ตัดให้ดูแค่2 ดอก ดอกเห็ดแต่ไกลๆค่ะ เราจะมาเก็บดอกนี้นะคะ โอ้ยหาดอกเนาะ เกตหนึ่ง
ไม่นับเอา เอาไว้เก็บพรุ่งนี้
6 ดอกกับเมื่อกี้นี่น้อยๆ เอาดอกนี้ไปก่อน ว้าว ขาใหญ่พร้อม มื้อนี้ก็เป็นเกรดหนึ่งครึ่ง ตีเป็นเกรดหนึ่งค่ะ คันแบบนี้ เอาไปนำ โอ้ย หลายคัก อันนี้เอาไว้มื้ออื่นเนาะค่ะ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่มัน มันบานเร็ว อันนี้ก็มีอันน้อยนำค่ะ สองดอก ดอกเล็กนะคะ อันนี้ สองดอก แล้วก็มีดอกนี้ด้วยค่ะ ดอกนี้อีก เกรดสอง เอาดอกตูม มาพ้อต่อหน้านี่ ว้าว งามแท้ ภาพธรรมชาติสวยๆ มาลุ้นค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย ขาอวบ 100% ค่ะ เอาประกวดก็ได้ที่หนึ่ง ดอกน้อย มันได้จับเลยเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะดอกนี้ ดอกใหญ่ๆ โอ้ ขอประทานอภัยค่ะ โอ้ คอหักซ้ำ เอาไปนำเนาะค่ะ โอ้ ทางหน้าบัดที่นี่ บ้านเป็นเกรดสองแล้ว พันธุ์นี่ ลักษณะดอกมันเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง แผ่นงัดให้เบิ่ง เสียงกระดิ่ง เสียงกุญแจค่ะ ดอกงามงาม หญ้าฟูก อากาศก็ดีพร้อมค่ะ ยุงก็บ่มีมื้อนี้ ตรงหัวโพนอันนี้แพ่นเก็บไปสองมื้อที่แล้ว ตอนนั้นทันตุ่มๆ อยู่ 30 กว่าดอกค่ะพี่น้อง หลายบ่คะ นับเลยค่ะ มีกี่ดอก เป็นหญ้ามอส หญ้าฟูก อันนั้นก็สาม เดี๋ยวมาตรงนี้ทีนี้ มันจะขึ้นอีกอยู่นะ มันยังไม่โผล่ขึ้นมา อันนี้มันกำลังโผล่มันก็ยังตูมแค่นี้ ขันโผล่มาหลายแห้งเต็กค่ะ
ตรงนี้เห็ดขึ้นเยอะมาก มันอุดมสมบูรณ์ทั้งหญ้ามอสด้วย เห็ดมันก็เลยมาขึ้นกองรวมตรงนี้เยอะค่ะ
ได้แค่นี้แล้ว รอยตัดขาเมื่อ2 วันที่แล้ว เอาดอกนี้ไปด้วย โอ้มีลูกมันด้วยตุมุติมิ โอ้งามงาม
ด้านซ้าย
เมื่ออันนี้เอาไว้ก่อนค่ะเมื่ออื่นจังเก็บ
มันดอกน้อยน้ำหนักเบา
โอ้ขากระย่าม งามหลายสุดยอดเลยค่ะดอกนี้ สวยไหมลูก บอกพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสิ ได้ที่หนึ่งไหมแบบนี้ ได้ที่หนึ่งเนาะ ข้างกัน มันบานแล้วค่ะซ้ำนั่น ยังมีดอกหนึ่งข้างหน้า ตอนแรงๆแดดออก พระอาทิตย์ก็ตกพุนละ4 ทุ่มพุนค่ะ ว้าวขวามือ ตื่นเต้นค่ะ เจอไกลๆแล้ว มุดเข้ามา โอ้โห4 ดอก สวยงามมากๆเลย โต2 ดอกนี่ อ้าว3 ดอกข้างหน้านู่น4 ดอกซ้ายมือ ถ่ายต่อเนื่องเลยค่ะ อันนี้เป็นเกรด2หรือยัง เป็นเกรด2เอาไปได้ค่ะ กิโลละ2 ยูโร เกรด1ขาอวบอ้วนได้น้ำหนัก ใกล้ๆกันก็มีดอกนี้ เสียงถอนเห็ด โอ้โห สวยไหมคะ
สวย
อุ้ยมีแต่ดอกสวยๆค่ะ เกรดหนึ่งทั้งนั้นเลย เกรดสองมีไม่กี่ดอก ดอกแรกตุ่มๆ แล้วก็มาเรื่อยๆค่ะ แมนเบิด ดอกนี่อีก เกรดหนึ่ง อันนี้ก็ว่าแมนเกรดสอง โอ้โห ขอประทานอภัยค่ะ โอ้ยมันหลายจนได้เหยียบ ถอยหลังมาถ่ายรูป เอาไปน้ำค่ะ ตาละโตนมัน ทางหน้าก็มีอีก เดี๋ยวเก็บ อันนี้ก็มีค่ะ
อันนี้บ่งาม เกรดสองแล้วบ่เอาค่ะ
ดงเห็ดอันนี้มันเฒ่าแล้วค่ะ พันธุ์มันสิเป็น อันนี้นะคะ 3 ดาวนั่นแหละ แต่ว่าเห็ดผึ้งนี่มันมีอยู่ 7-8 ชนิดค่ะ พันธุ์นี้ก็ขายได้ แต่ว่ามันบานแล้ว ไปหาดอกตูมกันต่อค่ะพี่น้อง ได้เห็ดเยอะแล้วค่ะ เก็บประมาณ 15 นาที มันออกหลาย มันก็เลยเก็บได้ไว อุ้ย เกรดหนึ่งทั้งคู่ ส่งเข้าประกวดค่ะแบบนี้ เอาอีก2 ดอก สิเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เกรดหนึ่ง เอาไปน้ำค่ะ โอ้ย ทางนี้ก็ได้ บานแล้ว มาลุ้นดอกนี้ มือบังกล้อง เป็นเกรดสอง ชมวิวป่าไปด้วยเนาะ มันเต็มตะกร้าแล้วค่ะ ย่างออกมากับพ่ออีก ทางกลับบ้าน ย่างหลำมา เก็บไปเบิดแล้ว มันกะพ้ออีกคือเก่าค่ะ เต็มแล้วเนาะ พอหรือยังเห็ดวันนี้ ทางกลับบ้านมาพ้อเห็ด อันนี้ห้าปาโรสกุด พันธุ์โกยโว สามดาว แพนเบิ่งในหนังสือ แพนกะแกงกินทุกปีค่ะ เห็ดอันนี้เห็ดดีกินได้ อร่อยมากๆ เดี๋ยวแพนจะลงภาษาฟินนิชไว้ โอ้ย กำลังตุมๆ อยู่ใต้หญ้า ใต้หญ้ามอส ใต้อันนี้อะค่ะ ใต้คริสต์มาสฟูกๆ ชมวิวป่าเห็ด ทางกลับบ้านก็พ้อเห็ดเพชฌฆาตพร้อม ถ่ายปันพี่น้องเบิ่งค่ะ เห็ดของเราวันนี้นะคะ เห็ดดองเกลือกำลังออกค่ะ ห้าปาโรสกุด สองดาว เอาไปต้ม 5 ถึง 7 นาทีนะคะ ตัดประมาณ 2-3 เซนติเมตรจากใต้กลีบดอก จากหมวกมัน แล้วก็เอาไปต้ม หมานๆ ค่ะ มาพ้อเห็ดเหลือง ดอกบานแล้วล่ะ หลายอยู่ค่ะ ดอกใหญ่แล้ว เสียงถอนขา หญ้ามอสฟูกๆ ขาโต อันขาวๆ อยู่ข้างล่าง เอาไปต้มสัก 15 นาที ใส่น้ำปลาร้านำล่ะค่ะ แล้วก็เอามาสับ เอามาลาบ ตำน้ำพริกก็แซ่บๆ ผัดกะเพราก็แซ่บค่ะ เห็ดอันนี้ ราคาออกใหม่ๆ กิโลละ 10 ยูโร บานแล้วก็ 8 ยูโรค่ะช่วงนี้ ตรงนี้อีก ดอกใหญ่ ขาอวบๆ อยู่ใต้หญ้า เห็ดผึ้งแก่แล้ว แยกใส่ถุงไว้ค่ะ ไม่ให้มันปนกับเห็ดผึ้ง เดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวไปตัดขาบ้านนะคะ พรุ่งนี้เช้าแพนก็เอาเชื้อมันมาทิ้งเข้าป่าเหมือนเดิม ตรงที่มันเคยออก ถ้าไปทิ้งที่อื่น ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งแวดล้อมตรงนั้น มันจะเหมาะกับเห็ดชนิดนี้หรือเปล่า เห็ดผึ้งหวานที่เก็บได้วันนี้ แล้วก็มีเห็ดมันปูด้วย เกรดหนึ่งค่ะ เห็ดป่านี่งามหลาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ อวบๆ บ่มีทากกัด บ่มีแมงเจาะ กรอบค่ะ